เอา reload มาเจาะโล่ครับ เอาดิเอา <laughs> จาดต้องจาดครับ นี่ไทฟอนเหรอ หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนเอาไปอีกคนนึงครับ เข้ามั่งไหมเนี่ยเราอะฮะ โอเคจัดไป นี่เริ่มแตกแล้วนี่เกาะแตกแล้วเหรอ เซตเรียบร้อยไปครับ จัดไปดีครับนี่ไงเราเจาะโล่ว่ะเพื่อน เฮ้ยแต่ปืนแดง เสร็จปะเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยโดนล้อขาเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น test server กัน เพราะว่าใน test server ครับผมมีหุ่นใหม่เข้ามาที่จะมาในอัปเดต 11.6 แหม่รวดเร็วทันใจเลยเกินครับผม Hastatus ครับเป็นหุ่นค่าย DSC นะตอนนี้ครับผมอยู่ที่เลเวล 25 หรือว่าเลเวล1 Mark 3เลือดอยู่ที่ 270,000 ครับผม speed อยู่ที่ 58 ไมล์ damage จากกระสุนหรือว่าจรวดนะครับผมอยู่ที่ 10,000 ครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยผมเวลากดใช้ skill ปุ๊บมันก็จะมีจรวดเนี่ยพุ่งไปหาศัตรู แล้วมันก็จะมีปืนกลยิงออกไปจากตัวเองได้ครับผมยิงที่ระยะ 1,100 เมตรถ้าเกิดศัตรูที่เรามองไม่เห็นเนี่ยกดเข้าไปใช่ไหมจรวดมันก็จะพุ่งไปหาแต่ถ้าเกิดศัตรูที่เรามองเห็นเนี่ยมันก็จะยิงปืนกลออกไปครับมันก็ดูดีนะแต่ว่าเป็นหุ่นค่าย DSC ดูถึกมากๆดูวินเทจ <laughs> ออกแนวเป็นจักรกลอุตสาหกรรมมากกว่าหุ่นยนต์นะเนี่ยก็ดูคลาสสิกดีนะไม่ได้แบบหุ่นดีไซน์เวอร์วังครับผมย้อนยุคกลับไปเป็นหุ่นประมาณนี้ผมว่าก็ดูโอเคนะแปลกตาดีครับแต่เขาบอกว่าเป็นหุ่นที่เป็นหุ่นระยะไกลนะเราก็ต้องลองดูครับผมว่าเป็นหุ่น DSC แต่ว่าเป็นหุ่นที่ระยะไกลเน้นรักษาระยะ 600 800 1,100 อะไรประมาณนี้เนาะ และยังมาพร้อมกับอาวุธทั้ง2ขนาดครับผมทั้งเบาและก็หนักเพราะหุ่นตัวนี้มันติด2ปืนเบา1ปืนหนักครับการิอัสครับผมขนาดเบาอันแรกเนี่ย damage อยู่ที่ 3,000 ยิงที่ระยะ600 เมตร reload 7 วินาทีครับผมแล้ว สะสมเอฟเฟกต์ 4,000% เอฟเฟกต์ blast ครับผมคือศัตรูที่โดนเข้าไปก็จะบึ้มออกมาใช่ไหมตัวศัตรูก็จะได้รับ damage ตัวที่อยู่ใกล้ๆก็จะได้รับ damage ไปด้วยครับผมและขนาดหนักพิลัมครับผมนี่เลยเป็นหอก <laughs> ความเสียหายอยู่ที่ 6,000 ครับยิงที่ 600 เมตร reload 7 วินาทีเช่นเดียวกันสะสมเอฟเฟกต์ 4,000% เหมือนกัน แม่สะสมเอฟเฟกต์อะไรเร็วเวอร์วังขนาดนั้นนะเนาะและยังมาพร้อมกับนักบินลูคัสด้วยครับผม ซึ่งนักบินเอ๊ะเจาะโล่ได้อีกแล้วโอ้โหเฮ้ยตอนนี้ Sword unit น่าจะอยู่ยากหรือเปล่าหุ่นมานี่นะนักบินเจาะโล่ด้วยนะว้าวเนี่ยแล้วถือแล้วจรวดนึกถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ <laughs> โดยในครั้งนี้ครับผมเจ้า Hastatus เนี่ยผมก็จะลองใช้กับกังอิลฮิรินครับนี่เพราะว่าอันเนี้ยเซตนี้เขาแนะนำครับผม Howler Screamer ครับและปืนใหม่ครับผมกานิอัสกับพิลัม Ultimate Raider แล้วก็ Avenger ด้วยตบท้ายด้วยปืนโค้งกาโมล่าสมูต้าครับผมไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Hastatus ลงสนามแรกกันดีกว่าใน test แรกเนี้ยหุ่นมันจะเล่นยังไงนะไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอเค ลองดูดิ ปืน600 เมตรครับ นี่ไงแล้วยิงเป็นชุดๆแค่นี้เหรอ เข้ามั่งไหมเนี่ยเราอะฮะ โอเคจัดไป นี่เริ่มแตกแล้วนี่เกาะแตกแล้วเหรอ เซตเรียบร้อยไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะบีมอสเหรอ ใช่ไหม อ๋อบัคลิโอเล่ครับ เรียบร้อยกี่กรูกี่กรู เนี่ยปืนกลมันยิงพร้อมเราอย่างเงี้ยเหรออ๋อ โอเคครับผมเอาเสาก่อนนะมา ใช้ skill ไปครับฟึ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 บแรงว่ะ โดนไหมเนี่ยเฮ้ย test ครับ เรียบร้อยไปโอ้ ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ ว้าว Specter ด้วยครับ โอ้โห โอ้ว้าวว้าวมาจ้า Specter ไม่นานเดี๋ยวก็แสดงตัวครับ จัดมา โอ้โห โอ้โหเยอะไปอันนี้ก็มาซะเยอะเชียวบ้าบอ เอาอะไรดีวะไกลๆหน่อยอ่ะปืนโค้งแล้วกันครับ ฮัลโหลด่านนี้ต้องปืนโค้งป่ะ โอ้โหนี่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  นั่นไงนั่นไง โอ้ ไปครับ จึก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 เฮ้ยก็เข้าอ้าวเพื่อนเรานี่หว่า ของเพื่อนเรายิงนี่หว่า โค้งมาครับ เน่เฮ้ยนี่เรายิงอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมันโค้งมาล่ะ นั่นไงมาเล่นเราแน่เลยมันจะเล่นอาเธอร์เหรอไม่หรอกเล่นเรานี่แหละนี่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 อ้าวเฮ้ยเพื่อนเราเก็บเรียบเลยว่ะ นั่น แล้วไปยิงโล่มันซะเยอะเชียวนึกว่า skill ยังไม่หมด มาอีกมาอีก อยู่ไหนอีกครับโอ้โหควาดหมดเลยบลายแม่ Ultimate Griffin นะ โอเค เราเห็นอยู่เราเห็นอยู่ครับจัดมา โอเค บีมอสบีมอสไม่ถึงไม่ถึงครับ โอ้โหโอ้โหเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่นี่ลงหวบลงหวบหิวก่อนครับ ทันป่ะทันป่ะไม่ทันนะ โคตรไกลเลยนะขี้เกียจเดิน มาแล้วครับผม เข้าระยะเราแล้วโอ้ยเดินก็ไกล ไป เฮ้ยเรายิงเข้าไหมเนี่ยตกลงมันไม่ได้ปิดโล่เหรอ หรือว่าเป็นที่อาวุธวะ เออเจาะโล่เออก็เจาะโล่นะดูดิ อ๋อต้องโดนต้องโดนจะหลบมันหลบมันหลบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วรอ skill แป๊บนึงก่อนตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เอาไปดีครับผมเรียบร้อย assist ครับ ว้าอุ้ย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 ไอ้ปืนนี่โหดไอ้ปืนนี่โหดไททันเนี่ย โอเคปิดครับ เนี่ยเอา ต้องเอา ว้าไอ้ปืนเฮ้ยเข้าระยะ600ของศัตรูแล้วว่ะโอ้ยโอ้ sir no sir แอบก่อนครับยืยยืย โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไททันเอ้ยเฮ้ยเต็มเลย ลองดูป่ะ ไปลองดูดิ เมาเลอร์ครับ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยก็ดูเข้าเยอะดีแต่ว่าแหมโดนล็อกจ้า โดนล็อกจ้า ใช้ปืนไกลๆหน่อยครับผมด่านขว้างนะ warp ไปดีกว่า warp ครับผมมา <laughs> นี่เลยนี่เลยนี่เลยเมาเลอร์ไอตัวเมื่อกี้ที่เล่นเรา จัดไปดีจัดไปดีครับ ล็อกได้เปล่าวะยานแม่ลงมา เน่เน่โอ้ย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 เจ็บปวดมาปืนกลอันเดียวโอ้โห สายแทงเงินมันลุยข้ามหัวข้ามตาปามาแหม่จะเล่นเราเล่นเราเอาดิเอาดิเสร็จครับผมโอ้โหไอ้นี่คนนึงนี่คนนึง ไปแล้ว เพื่อนเราก็โหดแท้ <laughs> ไอ้นี่500 เมตรครับมา จัดครับฟืบฟืบฟืบล่วง เฮ้ยอะไรเหรอ ตัวอะไรเหรอ เร็ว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 เหลือสองคนเหลือสองคน นี่ไงนี่ไง สืบดาบทั้งคู่เลยแต่ว่าเราเจาะโล่ว่ะเฮ้ย ลองดูป่ะลองดูป่ะ จัดมาครับ อ้าว <laughs> หนีทั้งคู่เลยหนีทั้งคู่เลย ไปครับค่อยๆไปครับรอ skill น่าจะมาพอดีแหละจึกจึกจึกอุ้ยโหดว่ะ คือเราโหดแท้ว่ะดูดิ จบเลยโอ้ โห ไปครับ ก็โดเฮ้ยติดโล่อ้าวเข้าเนื้อด้วยครับ เพื่อนเราหายไอ้เพื่อนเราโหดมากเลยนะเนี่ย ไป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 ยังไม่ได้ยิงใครสักปิดเลยเนี่ย โอเค จัดไปครับ จึกจึกจึกครับผมมาคิวด้วย ว้าไอ้นี่ไอ้นี่นี่ลาวาเจอร์ครับเสร็จโอเค ว้าวอย่าบอกนะว่าจะบลาย <laughs> ไม่ทันขาดคำ เฮ้ยจัดมา ซอส unit ครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันเล่นเรื่องมันเลือกเรามันเลือกเราจัดดีครับจัดดีครับล่วงดิเอ้ย skill หมด เสร็จเลยเสร็จอ้าว เข้าอยู่นะ หมดแล้วพลังป้องกันเรา5ดอกหมดแล้วจัดไปครับ เสร็จว่าเรียบร้อย โอเค โอ้มาช้าแล้วครับ ลาวาเจอร์ครับ จืดจืดเสร็จครับโอ้โห เฮ้ยมันเอาจริงเหรอวะกิฟฟินครับบลายแน่นอนว่าจะต้องบลาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จัดดิ ต้องจัดดิเอาไปครับโอ้โห นี่ไงนี่ไงไอ้ข้างหลังอีกเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจาะโล่ครับ มาเจาะโล่แล้วครับ เสร็จวู้ ไอ้นี่นะไอ้นี่นะ โอ้โหโล่หนานะเราเนี่ย โอ้ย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 เอา reload มาเจาะโล่ครับ เอาดิเอา <laughs> จัดต้องจัดครับ นี่ไทฟอนเหรอ ฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อนเอาไปอีกคนนึงครับ reload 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 เอาไปแล้วไปแล้วเฮ้ยตัวนี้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  ข้างหลังเราก็มีตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ ฮัลโหล Spectre หรือเปล่า น่าจะใช่นะ นั่นไง มันโดดแน่วะเอาไปก่อนเลยโอ้โห ดูดีดูดีนี่ไงปุ๊ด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 ไปครับ รอไอ้นี่คนนึงเดี๋ยววิ่งดีเจนไปครับผม ว้าว โห27-5ยังโหด หมดแล้วดิ โอ้ย เฮ้ยไทฟอนครับ ตาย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 เอา เนี่ยตอนนี้กลมๆมันเหลือ2อันแล้วว่ะ คือพลังป้องกันใช่ไหม แหมสุดๆเลยสุดๆไปเลย หมดแล้วแหละหมดแล้วแหละเรียบร้อยไป ว้า เฮ้ยมันก็ดูดี ไปครับผมลองดูกัน เวลาใช้ skill แล้วมันจะโอ้มีจรวดอย่างนี้เหรอฟึบฟึบฟึบแค่นี้ จบเลยเหรอ <laughs> โอ้เป็นนางวิถีแบบเลือกเอาก็ได้สุ่มเอาอย่างเงี้ยเหรอ โอเคเฮ้ย ultimate ไทฟอนครับว้าว นั่นไงนั่นไงโอ้โหโคตรแรง ว้าวจัดไปดิไทฟอนครับเจาะโล่ด้วยนะหุ้ย เฮ้ยมาได้ยังไงวะ จัดดิจัดโอ้โหดูฮิวเลือดฮิวเลือดซะน่ากลัวเชียวนะ 3เร็ว reload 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 โหโปรนี่วา โอ้ย ล็อกเป้าไว้ก่อนครับเอาไปก่อนจ้าเอ้า นั่นไงนั่นไงไทฟอนครับ เรียบร้อยไปโอ้โหรอดเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ปลิงนี่นะ โอ้โห น่า reload ครับผม reload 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 จัดมา เฮ้ยดูมันหิวเลือดดิ มันจะสนุกใช่ไหมอ่ะฮะไทฟอนไทฟอนไทฟอน จัดไปโอ้ย reload ครับ เร็วโอ้โหช้า จัดมา นี่ไงนี่ไงจืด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 เร็ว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 ล่วงดิล่วงล่วงครับล่วงครับยานแม่ลงไปเฮ้ยนี่นี่นี่หุ่นเดียวกับเรานี่หว่า ลองดูดิให้แอบก่อนครับผม นี่เรามียานแม่เฟดริกไงอ๋อโอ้ยอันนี้อีก test อีกโอ้ชีวิต เยอะไป และมีอีโปรตัวนึงด้วยนะไปโถ มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเอาดีครับเอาดิลองดู เฮ้ยปืนกลปืนกลปืนกล เฮ้ยถึกทนเหรอ ถึกทนเหรอ ว้าว เน่เน่เน่เอาแตกอุ้ยยัง <laughs> มันหลบทันโอ้ เอาไปก่อนหนึ่งคนเสร็จเลยข้างหลัง แหมแล้วคือ test เนี้ย ultimate เพียบเลยนะมาโถ เราเอาหมาลูกซองครับลูกซองไข่มุกจ้า หวานหวานไหนไปไหนหมดเอาอยู่นี่อยู่นี่500 เมตร อันนี้แล้วกันครับ หืมนี่ไงเจาะโล่จ้าเฮ้ยปืนแดงเหรอ โอ้ยช้าเหลือเกินเฮ้ยเราโดนอะไรเข้าไปวะมันถึงได้ช้าขนาดเนี้ย ว้าว เน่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 จัดเด้จัดล่วงครับโอ้โห แล้วคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว มันช้าว่ะไทฟอนยัง speed นี่คือ speed 58 จริงๆเหรอวะเนี่ย นี่ครับลองดูจึบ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 มัว <laughs> เอ้ยเอ้ย หิวเลือดนิดนึงก่อน นี่คือฮิวใช่ไหมทำไมดูเลือดมันลดลงวะ <laughs> อุ้ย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  อะไรมีหมุนรอบๆด้วยวงโคจร test เหรอ จัดไปครับลองดูครับ แล้วคือกระสุนปล่อยมาชุดเดียวแค่นี้จริงๆเหรอวะ ฟูดเดียวเลยนะ เกะกาอีเกะกา assist ครับผม เฮ้ยไอ้นี่ยังอยู่อีก โอ้ คนไร้สาระ เอาตัวอื่นก็ได้ มา เนี่ยมันมาทดลองโปรเว้ย ชืบมัวอ๋อเนี่ยถ้าเกิดไม่เห็นอ่ะมันก็จะแบบ ปล่อยจรวดแต่ถ้าเกิดเห็นอ่ะมันก็จะปล่อยเป็นปืนกลใช่ไหม เอ้ยเอ้ยอะไร เฮ้ย จัดไปดีครับนี่ไงเราเจาะโล่ว่ะเพื่อน เฮ้ยแต่ปืนแดง เสร็จปะเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยโดนล้อขาเหรอ ไม่ใช่ดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวเลือดก่อนครับ เวอร์ว่ะ มาจัดไปครับจัดไปครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คาจิเหรอคาจิเหรอเยอะไปเยอะไปเสร็จเลยอุ้ยเพื่อนเราหายหมดอีกแล้วว่ะ โอ้ย ปืนโค้งครับผมอ้าวก็ยังอยู่นี่หว่าทำไมไม่เห็นนะ ในแผนที่มันเนี่ย ไปครับลองดู อะไรวะแมงมุมหรือบลิดวะเนี่ยดูมันแปลกๆ ไอ้นูนโปรครับ จัดไปดิ เอาดิครับเอาดิมาอุ้ยโอ้โห นี่ไงของเราก็แรงป่ะ ว้าปืนโค้งเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยต้องแอบแล้วว่ะต้องแอบแล้วว่ะเราโค้งได้เราก็โค้งไว้ก่อน นี่ไงนี่ไงโค้งโดนเนี่ย <laughs> จรวดไปครับจึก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 ก็โอเคนะ skill มันก็ดูโอเคนะแต่อาเธอร์ตัวนี้สิ ไปครับลุยครับยันแม่ลงมา โอ้โห เสร็จปะล่วง ไออาเธอร์ไออาเธอร์เราจะเล่นกับมันดีไหมอะ <laughs> รู้เล่นกับพวกนี้ดีกว่า โปรมันจะรอดเหรอไปครับ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยไอไททันก็เป็นโค้งโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหไม่ใช่ Ultimate No Dead นะจ๊ะตัวธรรมดานะจ๊ะโอเคครับ reload ก่อน นานนานนานเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ เฮ้ย Pathfinder เหรอเฮ้ยเล็กซ์ โอ้โห ตาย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 เอาดิลองดูมันไม่ทันเพื่อนหายหมดแล้วนะ กลับมาลงจอดแล้วครับผม เฮ้ยใน test แรกนี้มันก็ยังเล่นงงๆอยู่ <laughs> เนี่ย ไอ้สัญลักษณ์ตอนที่มันเล่นในสนามใช่ไหมด้านซ้ายอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นรูปกลมๆมีแฉกๆเหมือนพระอาทิตย์ มันคืออะไรอันเนี้ย เขาไม่อธิบายมาเว้ยซึ่งใน skill มันก็ไม่บอกนะว่ามันคืออะไรถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจความสามารถของไอ้สัญลักษณ์เนี้ยก็มาคุยกันได้นะครับผมมาบอกผมหน่อยแต่ว่าเวลาโดนยิงเว้ยมันเหมือนว่ามันจะยิงไม่เข้าเหมือนมีเกราะอยู่ใช่ป่ะแล้วพอสัญลักษณ์นี้มันหดไปหายไปเฮ้ยเข้าเนื้อแล้วอาจจะเป็นเกราะหรือว่าเป็นตัวซับ damage ก็ได้เนอะ แต่ว่าใน test แรกนี้ครับผมว่ามันก็ยังดูขาดกันเกินแหละจรวดที่พุ่งออกไปมันก็ดูโอเค แต่ว่าท่าทางของหุ่น skill ของหุ่นผมว่ามันยังอาจจะต้องปรับนิดหนึ่งครับผม1,100ที่เขาบอกอ่ะไม่ถึงแน่ๆปืนกลอ่ะส่วนอาวุธทั้งสองอันเนี้ยผมว่ามันยิงแปลกๆยิงเป็นชุดปลื้ดหยุดปลื้ดหยุดมันก็ต้องรอดูใน test ต่อไปครับผมว่ามันจะทำงานยังไงนะแต่ดูแล้วมันก็ดู เป็นหุ่นที่ไม่ได้ meta ครับผมหุ่นไกลทุกตัวอาจจะไม่ meta เลยนั่นแหละครับผมก็ต้องรอดู test ต่อไปครับผมว่าเขาจะปรับปรุงจะเพิ่มจะลดอะไรตรงไหนครับใน test แรกนี้ก็ยังบอกอะไรไม่ได้มากครับดูได้แค่ภาพรวมๆของหุ่นการใช้งานของหุ่น skill ต่างๆของหุ่นก็จะประมาณนี้เลยนั่นแหละครับเพื่อนมาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Hastatus ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล